สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับเค้กโลฟเค้กเนี่ยนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะทำง่ายค่ะมือใหม่ก็ทำได้นะคะก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ เราจะแช่ผลไม้แห้งนะคะหรือลูกเกดนะคะในน้ำเดือดค่ะเราจะแช่เอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะจากนั้นนะคะเราจะสะเด็ดน้ำนะคะแล้วซับให้แห้งนะคะก่อนนำมาใช้ค่ะในอ่างผสมนะคะมีไข่ไก่สองฟองนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลวานิลาหรือกลิ่นวานิลาก็ได้นะคะเปิ้ลใช้น้ำตาลวานิลาค่ะจากนั้นนะคะใช้ตะกร้อมือค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะให้มั่นใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ ถ้าอยากจะใช้เครื่องผสมอาหารในการผสมนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะ เมื่อผสมจนมั่นใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะเนยละลายค่ะ ผสมไปด้วยใส่ลงไปด้วยนะคะเนยละลายจะต้องหายร้อนก่อนนำมาใช้นะคะ จากนั้นนะคะน้ำมันพืชค่ะ อย่าลืมวอร์มเตาอบเอาไว้ด้วยนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ นมค่ะ ผสมจนมั่นใจนะคะว่าน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่ในส่วนของแป้งค่ะแป้งเค้กค่ะ ผงฟูค่ะ ร่อนรวมกันลงไปเลยนะคะ สูตรนี้นะคะทำง่ายมากๆนะคะเนื้อเค้กเขาจะออกแนวฝรั่งนิดนึงนะคะเนื้อเค้กเขาจะไม่เบามากนะคะจะแน่นๆนิดนึงนะคะจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะให้หมดผงแป้งค่ะ กวาดข้างอ่างขอบอ่างด้วยนะคะ ทำง่ายใช่ไหมคะผสมแค่ ไม่กี่นาที กวาดนะคะข้างอ่างขอบอ่างก้นอ่างกวาดให้ดีให้มั่นใจว่า ไม่มีส่วนผสมนอนก้นนะคะแป้งไม่เป็นเม็ดๆนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะผสมต่อด้วยพยางนะคะ ใช้พยางนะคะ กวาดข้างอ่าง ให้ดีนะคะ แล้วก็กวาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะ ว่าไม่มีส่วนผสมนอนก้นนะคะ พลิกขึ้นมาดูด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ กวาดให้ถึงก้นอ่างเลย จากนั้นนะคะ ในส่วนของผลไม้แห้งหรือลูกเกดนะคะ ที่เราสะเด็ดน้ำเอาไว้นะคะ ใส่แป้งเค้กลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะ คลุกค่ะให้เข้ากัน วิธีนี้นะคะจะทำให้ผลไม้ไม่นอนก้นนะคะ จะได้กระจายอยู่ทั่วๆเค้กนะคะ จากนั้นนะคะใส่ผลไม้แห้งที่เราคลุกแป้งแล้วนะคะ ลงไปในเค้กเลยค่ะ แล้วใช้พยางนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ให้ผลไม้แห้งเนี่ยกระจายทั่วๆนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเทใส่พิมพ์เลยค่ะ พิมพ์ที่เปิ้ลใช้ในวันนี้นะคะ เป็นพิมพ์โลฟนะคะ ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เราจะเทเนื้อเค้กลงไปเลยนะคะ เกลี่ยเค้กให้ทั่วๆนะคะ ให้เสมอกัน จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลม ไม่รองน้ำนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ เป็นเวลา สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ จนกว่าเค้กจะสุกค่ะ เค้กอบสุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวางเอาไว้ในพิมพ์นะคะค่ะสัก สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยยกออกจากพิมพ์นะคะ ความนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะของเค้กนะคะ ทำง่ายมากๆนะคะ ใช้แค่ตะกร้อมือเอง ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ